หมายเหตุก่อนรับชม เนื่องจากผู้จัดทำวิดีโออ่อนประสบการณ์และมีความเกรียนสูง จึงอาจทำให้วิดีโอที่ท่านรับชมอยู่นี้ทำให้ท่านไม่สบายอารมณ์จนถึงขั้นเบื่อโลกได้ และวิดีโอใน playlist ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ อาจมีคำไม่สุภาพที่ฟังแล้วขัดหู ต้องขออภัยด้วยนะครับปอลอเวลาพากย์จะสุภาพกับคนดูเท่านั้น แต่หยาบกับตัวละครเกม สวัสดีครับทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกม Spoiler ครับ วันนี้เกม Spoiler นั้น จะมาพาเพื่อนๆทุกคนเล่นเกม Syndicate ครับ เกม Syndicate นั้นเป็นเกมแนว Action Shooting นะฮะที่เพิ่งออกมา เป็นเกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับ โลกล้ำอนาคตนะฮะ จะกล่าวถึงปีคศ 2069 นะฮะในปีนี้นี่จะเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับว่า ในปี 2069 เนี่ย จะไม่มีการปกครองโดยรัฐบาลนะจะเป็น บริษัทใหญ่ๆที่มีชื่อว่า Syndicate นะฮะแล้วก็บริษัทเนี้ยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนบนโลก เหมือนกับว่า เปลี่ยนวิถีชีวิตเลยนะประมาณเนี้ยทำให้แบบว่าเป็นเหมือนกับ โลกหนึ่งเลยแล้วก็บริษัทนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจอะไรเพื่อผลประโยชน์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอเคฮะ เมื่อได้ทราบเรื่องราวคร่าวๆนะฮะเรา เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะ โหมดแคมเปญฮะ New Game เอาระดับ normal แล้วกันนะครับ
In the year 2017, the world's largest corporate merger leads to the creation of Eurocorp. The company is the first to spearhead the development of a biodigital implant, the DART chip. Fueled by adrenaline, its users experience unsurpassed connectivity with the dataverse, rendering all digital devices obsolete. Nations lose their relevance in a world dominated by these massive corporations. The world population swells to 15 billion. 57% are chipped and linked to their preferred corporation. The rest are digitally locked out, out of sight and out of mind. Industrial espionage reaches unparalleled heights. Covert agents are mobilized to protect and serve their interests. You are one of the chosen few. An agent.
เอาละฮะ เริ่มภารกิจแรกกันเลย ตอนนี้รอโหลดก่อนครับ คอมผมช้าครับ โหลดนานนิดนึง <laughs> อันนี้เป็นนิวยอร์กปี 2069 โดนมัดอยู่ในตึกร้าง
Roger that, HQ. We'll begin wake-up procedure.
อ๋อ
Chip systems, Dart 6.1, initializing.
โดนต่อย
Okay, it's time to wake up.
โดนต่อยทีระบบรีบูตเลย โอ้
Welcome to Chip System, Dart 6.1.
ระบบซาดิสครับ
Hey, are you?
Initializing Dart overlay.
เอาหัวชนเลย นี่เจอทีบ F รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่า สมัยนี้ทุกคนจะมีชิปฝังอยู่ในหัวนะฮะ อ๋อ ระเบิดควัน
Exit this area immediately.
วิ่ง อ๋อโดนยิง เล่นใจเครื่องบินสอยกันเลย วิ่ง
Detecting structural weakness.
วิ่ง
Recommend brute force assault.
ชน ตายยัง ยังไม่ตายอ่ะมึงยังไม่ตายใช่ไหมนี่ เก็บปืนมา เอาอ๋อ F เบรก โอ้โหกำลังเยอะ ดึงโซ่เลย นี่ฮะ ตัวเราก็จะมีเทคโนโลยีทันสมัยอยู่ในตัว มองอะไรก็นี่รู้หมดว่าอะไรเป็นอะไร เราสมัยไหน ชื่ออะไรรู้หมด ใช้เวลาสแกนแป๊บเดียว นี่ พืชสายพันธุ์อะไร รู้หมดครับ ทันสมัยยุคนี้ ปี 2069อ่าฮะ อยู่ไหนวะเครื่องบิน
Exit is closed. Local power grid is offline.
ทำอะไรเอ่ย ปีนขึ้นบันได ต้องไปตาม สายไฟ
Power grid governor detected in this vicinity.
นี่เราต้องบู๊ จะแอบทำไม มีบังเกอร์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เราเปิดไฟ เปิดไฟละ โอเค ประตูเปิด
Main power grid restored.
ทางนี้ออกไม่ได้ กลับไปทางเดิม เอ้ย โอ้นึกว่าตาย
Dart overlay highlights enemy positions.
ประตูฝั่งนู้นเปิด มีใครเข้ามาแน่เลย แอบก่อนแอบแอบ มีใครไหม เอ้ยเอ้ย นี่ ช่วงแรกใช้ปืนพก เอ้ยเอ้ย แอบอยู่นี่ โอ้แอบอยู่ในมุมมืดมองไม่เห็น เก็บก่อน กระสุนค่ามีน้อย ทำไมห้องนี้อ๋อนึกว่าหลอดเลือดมันเป็นแสงไฟหน้าห้อง ก็สงสัยอยู่ ออกทางนี้ เปิดประตูรวดเร็วมาก ข้างนอกฝนตก เฮ้ย โอ้แม่ง action มากกระโดด ออกมายิงเลย เฮ้ยข้างบนก็มีอ๋อหลบมัน อ๋อ ยิงบนก็มี ข้างบนตายแล้ว คอยสอยข้างล่าง เดินไปไหน แล้วตายแล้วมันจะขึ้นสีฟ้า ทำไมปืนนายมีเลเซอร์ปืนเราไม่มีเลเซอร์นะ เดี๋ยวมาหมอบเลยตรงนี้ล่ะเดี๋ยวก็โดนลูกหลงอุ้ยวิ่งออกมา วิ่งออกมาใช่ไหม ไม่รอดไม่รอด ปืนอะไรเอ่ยเก็บมาใช้บ้างสิ อาฮ่า ได้ปืนกลแล้ว แสบตาวะ ปืนกลติดลำกล้องด้วย นี่เลงเลงอ้าวทำไมมันเลงแบบเนี้ย กล้องกลางใช้ไม่ได้อะ มีปืนพก อ่าฮะ เปิด เฮ้ย ยิงประชาชนเนาะ เอ้ยนี่แม่งเจ๋ง วิ่งเข้ามาเลยเว้ย ใส่ชุดเกราะเหรออึดกว่าเดิมอีก ต้องยิงเกือบหมดแม็กกว่าจะตาย เก็บปืนเก็บกระสุนกัน แสงไฟเกมนี้ทำได้เหมือนมากครับ ไหนไหนไหน อย่ามอบเด้อย่ามอบเด้
Secondary.
ออกมาให้ข้ายิงซะดีๆ ไหนอีก ไหนไหนไหน ยังไม่ตายเว้ย ขึ้นมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย ชั้นนี้ก็มี เฮ้ย เยอะตอนนี้โดนล้มอ๋อหลบ หมดแล้วหมดแม็กเลย เปลี่ยนแม็กก่อน อ๋ออย่าพึ่งยิงได้เฮ้ย ขี้โกงอ่ะนายอ่ะไหน อ๋อปืนติด อ๋อใกล้ตายแล้ว หลบก่อนฟื้นฟูพลัง ใช้ปืนพกสู้ก็ได้วะ ชุดเกราะมันสีดำมองไม่ค่อยเห็น อึดด้วย เยี่ยงซะ ไหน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  เก็บกระสุนกันอ๋อมันเปิดออกมาจากห้องนี่หว่า มีซ่อนอยู่ในห้องด้วย อยู่ไหนนาย ต้องให้ขึ้นต้องให้ขึ้น นี่ขึ้นมาข้างบนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบก่อน เปลี่ยนปืน โอ้มีแค่24นัดเอง สตาร์นี่ไง คิดจะส่องเราหรือ ใช้ปืนพกก่อนปืนพกกระสุนเยอะ หมดทางไปละ ทางไปอยู่ตรงนี้ วิ่งเลยเหรอเอ้ยย่ะ ชนออกมาเลย อ๋อสตาร์เครื่องบิน กระทืบกำแพงลงมา
Glad to have you back, Kilo. Let's get you in the chair.
อ๋อลงมาห้องไหนเนี่ย
Security, go ahead and clean up the proving grounds. Sit down, Kilo. I need your post-mission stats.
ให้ผมนั่งตรงไหนครับตรงนี้เลยเหรอ โอเคครับ นั่งสิ นั่ง เบาะนุ่ม
Subject is secure. Data.
Dart 6 Standby Mode อะไรเอ่ย
Whoa, that's odd. Wait, let me just... Unusual activity. I'm gonna have to keep an eye on that. Okay, this part is classified.
เทคโนโลยีตอนสมัย 2069 ล้ำขนาดนี้เลย
But protocol states that... What? You're lecturing me on protocol for my project.
ทำให้เทคโนโลยี
Out!
เข้ากับมนุษย์ได้
You're very valuable. Everybody wants a piece of you.
What อะไรเหรอครับ
Tell you what, Kilo. How about I give you something instead?
Connection กัน
Chip-to-chip upgrades initiated.
เชื่อมต่อกันน่าเฟี้ยว
Hello, Lily. You know Agent Merritt, don't you?
อัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วย โอ้เฟี้ยวเลย
Wow, wow. Famous Dr. Lily Droll.
Hello, Jack. Merritt. This is a surprise.
I want to see how my new prodigy is performing. You know I've had my doubts, but I've got to tell you, Dart 6 looks promising.
ใคร เอ่ยมีซิกแพค
It's going to revolutionize the chip industry. And this guy, he just keeps on surprising us. Right, Kilo? Ready for assignment?
He did well, but I'm still tweaking it.
Time for tweaking is over, Lily. We need to talk mass implementation for Dart 6 in all agents.
What we need is more time, Jack. We're not ready.
That's not my impression. Kilo proved Dart 6 works. Unless
So,
I'm missing something.
Kilo, he just keeps surprising us. Volunteering to sign up for the prototype despite the risk of brain cancer. A real prodigy, all right. Or was it the thought of getting your head examined by the very lovely Dr. Droll? Yeah, I buy that.
What?
Nothing, Dr. Droll.
Kilo, Lily here is not sure you're ready for a field mission. But Merritt thinks otherwise, and I'd like to find out if he's right. I've got this little thing coming up that you'd be just perfect for.
กดไลค์กดไลค์
Meet Gary Chang,
ใคร เอ่ย
chief psych engineer at Aspari.
แกรี่ชาน
They're equivalent to Lily here.
Except for the looks.
My sources indicate he's working on something that's just a little bit too much like the Dart 6. It's a clear patent infringement. Actually, it's worse than that. We're starting to think that someone in our court is leaking data.
I got a leak, a rat, a mole.
That's not possible.
Well, the point is, if they beat us to the punch, their agents get the edge over ours. And I won't permit that. I want this dealt with now.
Everything's set. We're leaving tonight. You and me, Kilo.
I don't like this, Jack. Kilo's not stabilized yet. He could glitch out.
EuroCorp has an excellent safety record, Lily. You should know that.
ดูจากเสื้อรู้สึกจะ
Kilo,
เป็น
go over to Aspari with Merritt.
ยูโร คอป
Take care of this Chang problem for me. We're on the verge of something great.
เป็นบริษัท ยูโรคอป นะฮะ
Let's not mess it up.
Someone fixed us up with an Aspari copter. Waiting for us on the roof. Come on, show me how great you are.
Database access is restored.
อะไรแล้ว พาผมไปไหนครับ
Next stop, Aspari South, City of Angels.
อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ กดแท็บเข้ามาเจอให้อ่านเรื่องราวฮะกลับไปเล่นเกมต่อ
I think you're gonna like this.
I am a weapon comment อะไรเนี่ยซินดัสนะ จบ mission ที่1โอ้
Dart Space Tactical Simulation initiated.
คืออะไรเอ่ย
Activating performance tests for Dart 6 suicide application.
อยู่ในระบบ เป็นการฝึกสอน
This application forces a human chip carrier to commit suicide.
กด
Enter the practice area to begin test.
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็มา
Dart Tactical Overlay.